แล้ว
อาจจะว่าเป็นเขตปกครองของท่านเนาะ
ใช่
นั่นเอง
เออโมทนาสาธุ
โอ้โยมมาเต็มเลยจันน้ำอยากทำบุญแล้วนี่
อนุโมทามิขอบคุณหลายๆจ้า
ขอบใจมากๆนะโยมเด้อ เอาวันนี้โยมก็มามากเนาะ
นั่นแล้ว
มาดูสาวน้อยเพชรบ้านแพง
โอ้ นี่โยมพ่อยงหยุด OFFiCIAL ตรงนี้นี่นะ
โอ้โยมยงหยุดเนาะ
นั่นแหละก็โยมโยมไม่ติงโยมไม่ติงเนาะ
อ่าโยมที่มาก็สาวหน่อยนี่หรือว่ายังไง
อ้าวนี่เดียวสุดยอดหมอลำเลยนะ
สุดยอดหมอลำเลย
หนาก็เลยนะหัวหน้าหมอลำเลยนะ
โอ้หัวหน้าหมอลำเนาะ
เออรุ่นบรมครูเลยนะ
อ่าบรมครูเนาะ
ใช่นั่นน่ะเห็นไหมล่ะอยู่ทางหน้ากองอำนวยการนั่นน่ะ
เห็นเนาะโยมเสียขาวนี่เนาะ
วันดีโยมด้วย
อ่าการนำกับวัดดีทั่ว
เจริญพรจ้า
สวัสดีโยมแต่ไม่ยกมือเนาะ
เออนั่นแหละเจริญพร
เจริญพรแต่โยม
เออพระเราต้องเจริญพรจ้า
เจริญพร
โอ้นี่ดูสุวรรณโยมประยุทธ์ ตอนเช้านี่เดี๋ยวมาข่าววงในสาวหน่อยเพชรบานแพง
อ่าบูชาผ้าเจ็ดสีแต่โยม
ถ่ายทอดทุกวันทุกวัน
อ่าถือว่าได้สดเนาะ
นั่นแล้วเมื่อคืนนี่ไปเล่นอยู่คลองหาด
อ่าคลองหาด
จังหวัดสระแก้ว
อ่าโยมบูชาธูปเทียนทองให้แต่โยม
อันนี้ตัดไหวจะโยมตัดไหวกำลังกำลังวันเกิดจ้า
อ่าตอนพระป่าก่อนก็ได้พระป่าลอยป่านา
จ้า
สวรรค์จ้า
เสริมบารมีของหลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอก่อนโยมประยุทธ์
อ่าหลวงพ่อนาทองเนาะ
นี่โยมพ่ออาทิตย์นี่หมอลำนี่พ่อพญา
อ่าหมอลำเนาะ
อ้าวนี่พ่อพระเอกใหญ่เลยเนี่ย
ไหนพ่อเอกใหญ่
นี่เสือลายอยู่นาธรรมานี่
โอ้เป็นธรรมดาเลยเนาะ
เอ้าผมรู้จักกับหมดเลยหลังหน่อยนะ
อ่าก็มีโทรศัพท์เซลฟี่แล้วเนาะ
โอ้ยติดตามทางยูทูบ
อ่ายูทูบนั่นเองเออ
ผมก็แฟนคลับคนหนึ่งเลย
เอฟซีเนาะ
เอฟซีเหรอ
อ่านี่
แม่ซื้อบัตรเขาดูไม่รู้เท่าไรเลยเว้ย
เอาวันนี้ก็ซื้อแบบเป็นร้อยบาทมานี่
เอ๊ะอยากรู้ก็ซื้อบัตรรู้เลย
อ่าโยมมาจากกันน้ำเนี่ยโยมทำบุญนี่
จ้าจ้าขอให้โยมเจิมน้ำผาเสริมสิริมงคลจ้าโยมจ๋า
อ่าโยมอยู่เต็มแอดเต็มเลยหน้ากองรายการ
โอ้ดีเอ็มนี่แล้ว
อ่าโยมมาบูชาธูปเทียนทองเนี่ยจ้า
จ้าบูชาธูปเทียนทองบูชาพระบาทลอยฟ้านาวาสวรรค์
อ่าโยมมาจากหลังเกียรเนาะ
บุญสูงบุญเด่นบุญเห็นทันตาบุญ
หน้าท้องนาเชียร์มากครับพี่น้องครับฝ่ามาตะเวนเด้อนะฝ่ามาตะเวนฝ่ามาตะเวน
ของโยม
นี่คือวัดปอพานวัดปอพานครับพี่น้องครับโคราช
รูปหล่อสอคนสวย
เอาไว้คนน้ำ
จ้าเจริญพรจ้า
โอ้หลงนักเรียนกับมีโยมนี่
เมื่อวานนี่ท่องคาถาอุกอีอุกอีอุกอีคนมาอย่างมากอย่างว่า
วันนี้ก็ทองก็องยิงองยิงองยิงยิงอยู่วันนี้
ผมก็บอกท่านแล้วเวลาผมไม่อยู่ให้ท่องคาถาไปเลย
โอ้ทองเก็ตเลย
เรียกคนคนจะได้มา
เขาก็มาโย
ก็มาหลายๆอย่างว่าเนาะ
นั่นเอง
เออสาธุนโมทามิจ้า
วันนี้พ่อป่าเราป่าสายยาวอย่างนี้เลย
ปรารถ นาสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนา
เอวังโหตุเอวังโหตุ
คิดเงินให้ไหลมากองคิดทองให้ไหลมาเกยนะโยมนะ
ให้ไหลเพิ่มไหลพูนมาวันละหมื่นวันละแสนวันละล้านโยม
ที่โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีขอให้รวยขอให้รวยจ้า
ขอให้รวยขอให้รวย
สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวใน
สัพพเคราะห์ตัวใดขอให้กลายเป็นดี
เพราะปีให้เคลื่อนเพราะเดือนให้คลาย
เพราะวันให้หาย
วิวันชัยเยราขันตุสุรขันตุชัยยะชัยยะอิติปิโสภควา
เพียง
สาธุอนุโมทามิ
โยมจ้า
เออขอบคุณหลายๆขอบใจมากๆนะโยมเด้อ
บูชาธูปเทียนทองคนละชุดสองชุดเต็มเลยตอนนี้
โยมจ๋าก็มาแล้วบูชาธูปเทียนทอง
อาจารย์
แล้วก็ญาติโยมมาเจิมหน้าผากเสริมสิริมงคลให้กับตัวเอง
รองเจ้าคณะอำเภอโชคชัย
พระโอพิทักษ์อัจกิจเนาะ
รองเจ้าคณะอำเภอโชคชัยเนาะ
หรือโยมจะบูชาผ้าเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง
แล้วบูชาผ้าแพรไว้สำหรับผูกที่ต้นตะเคียนทอง
หรือโยมจะบูชาตัดหวายประจำวันเกิด
หาตังคนละชักสองชักโยม
ใช่ตามกำลังศรัทธายี่สิบบาทก็ตัดได้
ยี่สิบบาทขึ้นไปนะโยมเนอะ
ได้ทั้งนั้นจ้า
ขอบคุณหลายขอบใจมากๆโยม
จ้า
โอ้กำลังมาเต็มเลยนะ
โอ้กำลังทยอยกันเข้ามาขอบคุณญาติโยมจ้า
โยมมาจากไหนโยมโยม
ถามโยมดู
มาจากไหนจ้า
จ้า
หนองบุญมาหนองบุญมา
โอ้น้องบุญมากไม่ไกลไม่ไกล
มาก่อนคนอำเภอโชคชัยและหนองบุญมากเนาะ
โอ้ยแฟนครับผู้หญิงแฟนครับสาวหน่อยมากแฟนครับบอสโจยมนินนามวงศา
โอ้รวมไปหมดเลยจานดำ
เอ้าไม่รู้ได้ยังไงผมติดต่อติดตามตั้งแต่โควิดเลย
โอ้แต่โควิดเลย
เออตั้งแต่โควิดมีโรคโควิดเข้ามา
เนี่ยพอสองหกสองเลย โอ้
โยมมาด้านขวาก็ได้โยม
ปีเลย
โยมมาด้านขวาก็ได้
เนี่ยไม่ธรรมดา
ก็ได้ก็ได้โยม
บูชา
โยมก็ชุดรอที่มันลูกอยู่ก็ได้โยมไม่ต้องชุดในตะเกียบก็ได้โยม
พ่อใหญ่แหลมเนี่ย
ชุดรอที่มันลูกอยู่ข้างนอกก็ได้โยม
แล้วก็แหลมนะแต่เดี๋ยวนี้โยมพ่อใหญ่แหลมแกไม่
อันที่มันลูกอยู่ก็ได้ด้านนอกก็ได้ไม่ต้องชุดในตะเกียบก็ได้โยม
จืดมาถามมาโยมพ่อใหญ่แหลม
ก็ได้
เดี๋ยวก็หายเงียบไปเลย
เฮียก็รอมาสอบก็สวยเหมือนมันมา
ชุดในตะเกียบก็ได้โยมคิดเหมือนกันโยมนะคิดเหมือนกันไม่ต้องไปยืนคอยกันนะโยมนะไม่ต้องไปยืนคอยกันนะ
ใจใส่ลงในตู้
อาปากแก้วที่กระถางแล้วนี่โยม
มาเริ่มทำ บุญกันครับพี่น้องครับ
โอ้ญาติโยมกำลังหลั่งไหลเข้าสู่สถานลานบุญลานอุโบสถโอ้อย่างมากมายก่ายกองนี่โยมแน่วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เราได้เห็นญาติโยมได้มาร่วมบุญร่วมกุศลเนี่ยกำลังเขียนอย่างประมาณแม่โยม
พ่อถือกล้องให้ลุงจังหวัดนะพ่อ
อะไรฮะ โยมเขียนโฉนดที่ดิน
ถือกล้องให้ลุง
แม่วันนี้โฉนดที่ดินขายดีแท้ๆใครก็อยากจะเป็นเศรษฐีที่ดินเนาะวันนี้ขายดีแท้ๆโยมเนี่ยราคาลอยว่ายังไม่ค่อยเท่าไรโยมโยมนะพอแต่ลงรถนี่ก็เงียบใจละโยมนะพอแต่ลงรถก็เงียบใจแต่ว่าถ้าพระพระอาแต่ว่าโฉนดที่ดินเนี่ยซื้อที่ดินถวายวัดนี่ยังไม่เงียบดอกโยมก็ยังมีคนนั่งอยู่โยมเนี่ยก็นำปัจจัยสู่ไปเข้าไปในตู้บริจาคโยมหรือว่าโยมไม่มีเงินไม่เพียงพอโยมมีเงินไม่เพียงพอที่พกมาไม่พอนี่ก็โยมสแกนจ่ายได้โยมโยมสแกนจ่ายได้เลยนี่บัญชีธนาคารนี่ศูนย์สองนี่โยมจ้าเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อเรามาในที่นี้เราก็ เราก็สร้างคุณงามความดีร่วมกันโยมนะเราสร้างคุณงามความดีร่วมกันโยมนั่งนี่ยังไม่พอนี่โยมยังไม่พอก็ซื้อไปก็ได้เนี่ยที่ดินถวายวัดนะเนาะไม่คัดศรัทธาเลยไม่คัดศรัทธา ซื้อมากเท่าไรเราก็ได้บุญกุศลเพิ่มขึ้นโยมซื้อมากเท่าไรเราก็ได้บุญกุศลเพิ่มขึ้นโอ้เรียนเชิญเจริญพรคุณหนูน้องๆนี่คุณหนูน้องๆเข้าสู่สถานลานบุญนู่นไปด้านซ้ายด้านขวาก็ได้สาวหน่อยไปด้านขวาก็ได้จ้าก็รอจากนิดนึงก็ได้เนาะรอจากนิดนึงรอให้จุดเสร็จแล้วโยมไป รอให้คนมาก่อนจุดก่อนนี่ก็ไม่เป็นไรโยมหรือว่าเราจะจุดต่อจากที่แล้วก็จุดตั้งไว้ที่มันลุกอยู่นั่นก็ได้ไม่เป็นไรหรอกโยมไม่จำเป็นจะต้องจุดแค่ในตะเกียบหรอกนั่นเดียว ไม่จำเป็นจะจุดแค่ในตะเกียบหรอกเพราะว่า เราจะได้
เจ้าวาดวัดหนอง
ขึ้นสู่ขึ้นสู่การปิดทองลูกนิมิตโยมนะนี่มาอีกแล้วโยมโอ้นี่มาเรื่อยๆนี่โยมมาเรื่อยๆนี่โยมเพราะว่าวันนี้เป็นวันพุธนะ วันพุธวันที่ยี่สิบเจ็ดจะถอดรองเท้าก่อนนะจ้าถอดรองเท้าก่อนนี่โยมขึ้นสู่อุโบสถแล้วก็ลงมานี่โยม ลงมาด้านล่างมาปิดลูกที่สองแล้วก็เวียนทักษิณาวัดนี่โยมไปด้านโน้นเวียนขวาโยมเหมือนเราแห่นาครอบอุโบสถนี่โยมไปด้านโน้น เหมือนเราเห็นนาครอบอุโบสถโอ้ขาดตอนนี้แก
อาจจะเดินพร
ที่ใครมาทุกทีละ
พร
ขาดตอนนี้แกที่ดินถวายวัดเนี่ยขาดตอนนี้เลยนะ ขาดตอนเนี่ยมาเด้อโยมเด้ออยากเป็นเศรษฐี เศรษฐีเจ้าของ
ก็คิวยาว
โอ้มาเจอหน้าผากจะโยม
มา
เจ้าวาดวัดหนองกงเนาะ
จ้า
พระครูพิทักษ์อัฐกิจเนาะ
จ้า
อาคลิปนี้ไว้สนิทนะพรไม่ได้คลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ
มาเลย
ขอบคุณหลายขอบใจมากๆโยม
โยมไหนจะบูชาตัดหวายวันเกิดมา
วัน